เมนูเต้าเจี้ยวหลนค่ะ ในวันนี้ไม่ได้ใช้กะทิค่ะโย แต่ว่าจะเป็นสูตรที่ดัดแปลงเป็นกะทิธัญพืช
อ๋อ
ซึ่งก็ทำมาจากถั่วเหลืองอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอคะอ๋อดีค่ะ เดือดแล้วค่ะ อันนี้คือ
เต้าเจี้ยวขาวค่ะ
เต้าเจี้ยวหมดไหมคะ
หมดได้เลยค่ะ
อ๋อ
พอเต้าเจี้ยวละลายได้ระดับหนึ่งละ เดี๋ยวจะใส่หมูลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้ง
Come with me. Gonna take you where the music is free. Don't.
แล้วทีนี้น้ำมันจะเริ่มแห้ง
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเวลาที่เหมาะเติม
กับใส่อีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งค่ะ
อุ้ยน่าทาน ได้แล้วค่ะ ใส่
พริกชี้ฟ้านะคะแล้วก็หอมแดง
เครื่องปรุงเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะมีสีสันขึ้นมาแล้วโอเค
อายุชิมหน่อยไหมคะ
โอเคอยู่ทำอะไรอร่อยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมกับผักเครื่องเคียงถั่วพูแล้วก็แตงกวาค่ะ
พร้อมเสิร์ฟนี่คือผัก ค่ะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นพวกหลนเนี่ยจะทานกับผักสด
บางคนถ้าอยากได้ด้วยนะคะ เครื่องเคียงพิเศษอีกอันจะเป็นปลาดุกปลาช่อนนะคะ ได้หมดเลย
เห็นไหมคะแค่อย่างนี้ก็สวยแล้วค่ะ
เต้าเจี้ยวหลนค่ะ
หรือหลนเต้าเจี้ยวค่ะ <laughs>